สวัสดีค่ะหมออ้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ Lamosi Angel Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ก็ดูได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ดวงชะตาการงานการเงินของชาวราศีมังกร รวมถึงเรื่องความรัก จะเป็นอย่างไรค่ะ การทำนายดูดวงนะคะ เป็นการทำนายดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ถ้าท่านอยากดูดวงออนไลน์ หรืออยากดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ไลน์ ID Lamosi Angel Tarot ค่ะ การรับชมขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจแต่ว่าต้องพิจารณานะคะว่าอันไหนน่าจะตรงหรือไม่ตรงกับเรานะคะ บางส่วนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ซึ่งก็ต้องพิจารณาเป็นท่านๆไปนะคะ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมค่ะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ขอให้รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อความสนุกสนานบันเทิง ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะคะ การตัดสินใจอะไรก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะหมออ้อขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่10 ใบ เพื่อเป็นการทำนายชะตาของชาวราศีมังกร การงานการเงินความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ ว่าพลังงานของชาวราศีมังกรเนี่ยในเดือน กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เรื่องการงานการเงินความรักและพลังงานโดยรวมของท่านในเดือนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก King of Swords Two of Wands Nine of Swords Eight of Wands รู้สึกว่าการงานของท่านจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะในเดือนนี้ ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะสร้างเม็ดเงินให้ท่านก็ได้ King of Pentacles Five of Swords The World The Moon Knight of Cup นะคะ Ace of Pentacles ว้าว จากการที่เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรจะมีโชคมีลาภนะคะ เรามาดูกันสิว่าใบแรกค่ะ ของชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พลังงานโดยรวมของไพ่ใบแรกท่านนะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก King of Wands King of Wands บ่งบอกถึง ท่านที่มีความ คิดริเริ่มสร้างสรรค์เรื่องงาน ท่านที่มีความสามารถเรื่องงาน ดึงความสามารถต่างๆของตัวเองออกมาใช้นะคะ ด้วยความมั่นใจ ความเป็นตัวของตัวเองของท่าน ท่านสามารถเป็นผู้นำได้ ท่านมีสิทธิ์ทำงานในองค์กรของรัฐ ข้าราชการหน่วยงาน หรือถ้าเป็นองค์กรหรือธุรกิจของตัวเอง ก็สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ เป็นธุรกิจที่มั่นคง เป็นธุรกิจที่ท่านบริหารได้อย่างดีทีเดียว ในเรื่องของการงาน และมีการคิดได้เริ่มนะคะ เร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา หรือมีการริเริ่มงานใหม่ๆ ซึ่งต้องอาศัยบุคลากรหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่ในละแวกหรือบริวารเพื่อนร่วมงาน ถ้าเป็นในครอบครัว คนในครอบครัวจะให้ความอุดหนุน เรามองหางานหรือสร้างงานเพื่อโอกาส เพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เพื่อสร้างโอกาสให้กับ อนาคตของธุรกิจของตัวเองค่ะ ไม้เท้าของการทำงานเริ่มต้นขึ้น สิ่งดีๆ หรือเรื่องของงาน ถ้าท่านเริ่มต้นริเริ่ม สักวันจะต้องผลิดอกออกผลค่ะ สองไม้เท้าบ่งบอกว่า อนาคตของเรื่องการทำงานมันเป็นเรื่องของอนาคต สักวันหนึ่ง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับอนาคตของการทำงานของท่าน เพราะและท่านจะมีความมั่นคงในอนาคต ขอให้พยายามต่อสู้ค่ะ อย่าได้ท้อถอยเรื่องงาน ในบางท่านบางคน จะมีงานปุ๊บปั๊บฉับพลันเข้ามาให้ท่านได้คิดได้ริเริ่ม ได้ แก้ไข บางท่านบางงานมีความโชคดีปุ๊บปั๊บเข้ามาเรื่องงาน ลูกค้าออเดอร์ หรือ ท่านค้าขายต่างๆ แม้กระทั่งค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามร้านค้าทั่วไป องค์กรธุรกิจ องค์กรรัฐ องค์กร บริหารการทำงานของท่าน มีลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์ค่ะ มีความโชคดีเข้ามาในงาน Ace of Wands ปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรประมาณนี้ค่ะ ว้าว น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ ราศีมังกร เรื่องของการทำงานของท่าน ไม่มีที่เสียหาย มีแต่เรื่องดีๆค่ะ ในการงานของท่าน การเริ่มงานใดๆทั้งสิ้นดี ถ้าท่านได้เริ่มแล้ว อย่าได้ท้อถอยค่ะ มุ่งมั่นต่อไปสร้างงาน ถ้าเมื่อในตอนนี้เรายังไม่เห็น เม็ดเงินหรือเรายังไม่เห็นผลงาน แต่ว่าเชื่อได้ว่าไม่นานนะคะ สิ่งที่เราสร้างไว้ สิ่งงานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย สักวันมันจะประสบความสำเร็จและเห็นผลที่ดี การเงินค่ะ เรามาดูการเงิน การเงิน ส่วนใหญ่ถ้าเรามุ่งมั่นไปกับงานค่ะ การเงินจะสามารถเก็บเงินอยู่ มีโชคเข้ามา โชคอาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆค่ะ หรือในบางคนบางท่านโชคดี ได้รับโชค ได้รับของขวัญของกำนัลจากคนรัก คนที่ ในเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ท่านมีสิทธิ์ได้รับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือ แม้ว่าท่านเป็นตัวแทนนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดินใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้รับโชคจากการค้าขายได้รับคอมมิชชั่นจากการค้าขาย หรือถ้าจะลงทุนซื้อ ทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ มีสิทธิ์ว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะคะในเดือนนี้มีการเจรจาตกลงจนกระทั่ง มีเงินเข้ามาค่ะ ค่าคอมมิชชั่น ได้ปุ๊บปั๊บรับโชคงานเข้ามา ดีทีเดียวเลยค่ะ น่าอิจฉาจริงๆนะคะชาวมังกร จริงๆแล้วหมออ้อก็เป็นชาวราศีมังกรค่ะจริงๆแต่ว่า ไม่ได้อวยกันเองค่ะอันนี้เป็นการเสี่ยงจับไพ่นะคะไม่ได้อวยเข้ามาราศีตัวเองนะคะชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีมีความสุข ดีใจด้วยค่ะ การเงิน มาถึงท่านความรักค่ะ ความรัก ในบางท่านบางคนค่ะ มีความเครียดวิตกกังวลในด้านความสัมพันธ์ หรือท่านเครียดวิตกกังวลว่า คู่ครองของท่านหรือผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูท่านหรือผู้ที่อยู่ร่วมกันมาอาจจะเป็นสามีภรรยา จะมีการ มีส่วนแบ่งเกี่ยวกับสมบัติหรือเขาจะอาจจะ มีสมบัติให้เราหรือทำพินัยกรรมไม่แน่เผลอๆเขียนพินัยกรรมด้วยความรักความเสน่หาอาจเป็นที่ดินสังหาริมทรัพย์ หรือเงินก้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเกี่ยวกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เงินทองหรือของขวัญของกำนัลใดๆมีสิทธิ์ได้แต่ว่าตัวท่าน มีความกังวลอยู่ลึกๆว่า สิ่งที่จะได้มานั้นเมื่อไหร่จะได้หรือคู่ครองของคุณ เมื่อไหร่จะให้อะไรอย่างนี้นะคะคุณจริงๆแล้วคุณไม่ต้องกังวลนะคะเพราะสิ่งนั้นน่ะไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องตกเป็นของเราหรือ คู่ครองของคุณหรือคนรักของคุณน่ะเตรียมตัวจะจัดหาให้คุณอยู่แล้วดังนั้น คุณไม่ต้องแอบกังวลใดๆนะคะไม่ ต้องคิดกังวลใดๆเดอะมูนบ่งบอกถึงคุณมีความเครียดความกังวลเล็กๆขึ้นมาในจิตใจ แต่บอกได้เลยว่า ยังไงนะคะคู่ครองหรือคนรักของคุณ จะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ว่า จะได้คู่อุปถัมภ์เข้ามา The World ผู้อุปถัมภ์ที่มีความมั่นคงค่ะ เข้ามาหาท่าน เป็นสุภาพบุรุษหนุ่ม นิสัยน่ารัก อารมณ์ดี friendly ค่ะ มองโลกสวย อาจจะเป็นในส่วนของสุภาพบุรุษ หรือสุภาพสตรีท่านผู้ที่รักการทำงาน รักความก้าวหน้า กระตือรือร้น เป็นไปได้ว่าทั้งสุภาพบุรุษเจ้าเสน่ห์และผู้สุภาพบุรุษผู้กระตือรือร้นในการทำงานค่ะ สามารถเข้ามาได้ในช่วงนี้ก็ให้ลองสังเกตนะคะ อาจจะเดินทางมา อาจจะเป็นไม่ได้มาจากการทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนค่ะ เพื่อนในกลุ่ม หรือคุณอาจจะไปเที่ยวข้างนอก เดินท่องเที่ยว แล้วไปเจอกันในที่พักผ่อนหย่อนใจที่ในสวนสาธารณะ หรือในที่ตากอากาศที่ใดที่หนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณได้เจอกัน อาจจะเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตที่ทำให้คุณได้เจอกันมองภาพสรุปโดยรวมค่ะ ชาวราศีมังกรค่ะ ความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีโอกาสได้ของจากคนรัก ของรางวัล ของขวัญ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมรดก หรือส่วนแบ่งเรื่องการเงินต่างๆ ที่คู่ครองคนรักของคุณจะให้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามา สำหรับท่านที่มีคู่แล้วก็ให้ระมัดระวัง แต่สำหรับท่านที่ไม่มีคู่นะคะ ก็มีเข้ามาให้พอได้ชื่นใจ ให้พอได้กระปี้กระเป๋าในชีวิตค่ะ มีการโชคลาภมีมาค่ะ โชคลาภเรื่องการเงินมีมาแน่นอน ส่วนการงานค่ะ มุ่งมั่นต่อไปค่ะ สร้างรายได้ สร้างงานจากความสามารถของตนเองค่ะ และสุดท้าย ท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เผลอๆโชคดีค่ะ ได้รับงานปุ๊บปั๊บเข้ามา ออเดอร์เข้ามา ลูกค้าออเดอร์สิ่งต่างๆ หรือขายของได้คอมมิชชั่น ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เป็นต้นว่าค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ มีความโชคดี มีความสุขอย่างมากเลยค่ะ อิจฉาแล้วสิเนาะ ไม่แน่นะคะ วันที่ 15 หรือสิ้นเดือนนี้ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ คลิปหน้านะคะ เรามาชมในคลิปหน้าคลิปต่อไป การงานการเงินความรักของชาวราศีกุมค่ะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์นะคะ มาได้ที่ Line ID ของหมออ้อ Line ID LaMosi Angel Tarot ค่ะ ที่ระบุไว้ในใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ